สวัสดีครับ ผมเฮียหมีเองนะครับผม วันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวที่กอด Glamping ครับผม โดยการที่เราจะไปที่นั่นนะครับ เราต้องนั่งแพจากเขื่อนแม่สรวยนะครับผม ต้องบอกเลยว่าสองข้างทางเนี่ยดีมากๆครับ วิวสวยสุดๆไปเลยนะครับผม และแล้วเราก็มาถึงที่กอด Glamping ครับผม ซึ่งที่พักของเราจะเป็นโดมสีขาวๆครับ สามารถเปิดม่านชมวิวได้ด้วยนะครับผม แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่กอด Glamping แห่งนี้เขาใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ครับผม พลังงานจะขึ้นอยู่กับแดดนะครับผม ถ้าแดดดีพลังงานก็เยอะนะ โดมที่เราพักอยู่นี่สูงพอสมควรนะครับ บรรยากาศโดยรอบนี่ดีมากๆเลย พอถึงช่วงเย็นๆนะครับ คณะเดินทางของเราก็ทำการย่างหมูนะครับผม เป็นการแคมปิ้งเล็กๆที่ทำให้เพิ่มบรรยากาศครั้งนี้ให้ดูอิ่มมากขึ้นครับผม ทั้งสามชั้นย่าง ซี่โครงย่าง บอกเลยนะครับว่าฟินสุดๆไปเลย ที่นี่ยังมีลานสำหรับนั่งแคมปิ้งด้วยนะครับผม สำหรับใครชอบล้อมวงรอบกองไฟนะฮะ ยิ่งดึกอากาศยิ่งหนาว บรรยากาศในกอด Glamping ก็ยังสวยนะผม แต่ว่าต้องงดใช้เสียงนะครับก่อนเวลาสี่ทุ่มนะ เพื่อจะได้ไม่รบกวนคนอื่นๆที่มาเข้ามาพักนะครับ และแล้วไฮไลท์ที่แท้จริงก็มาถึงนะครับผมในช่วงเช้าประมาณหกนาฬิกา บอกเลยว่าสดชื่นสุดๆเลย การตื่นมาชมทะเลหมอกตอนเช้าๆนะฮะ เหมือนได้ชาร์จแบตร่างกายเยอะมาก ในช่วงเช้าทางหมอกแคมปิ้งนะครับ จะมีกาแฟดริฟ ชา แล้วก็น้ำส้มให้เราในตอนเช้าๆนะฮะ แต่สำหรับผมเนี่ย การที่ได้กาแฟดริฟเช้าๆท่ามกลางทะเลหมอก ถือว่าเป็นอะไรที่รู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูกเลยละครับ ส่วนอาหารเช้าก็จะเป็นข้าวต้มกับไข่ลวกครับผม ใครที่ชอบเสพบรรยากาศธรรมชาติสวยๆ ลองมาที่นี่ดูสักครั้งนะครับผม กอดGlamping